พรรคประชาชนจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าคุณคือพรรคที่บิดเบือนหลักการประชาธิปไตยรัฐสภา ทั้งทั้งที่หาเสียงและทำ
อืม
branding ของพรรค เป็นพรรคประชาธิปไตยกว่าใคร มาตั้งแต่คลอด
อืม
มาตั้งแต่ถือกำเนิดมาบนโลกใบนี้
อืม
คุณก็บอกว่าประชาธิปไตยกว่าใครประชาธิปไตยกว่าใครพรรคเพื่อไทยสู้ไปกาบไปสู้ไปหมอบไปพรรคเรายืนหยัดสองขากระดูกสันหลังเหยียดตรง
อืม
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่ห้ากันยายน
เออ ๆ
ขอพวกเราช่วยจดจำจดจานจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลที่กลายเป็นพรรคประชาชนในวันนี้ คือพรรคที่นำพาประชาธิปไตยระบบรัฐสภาล่มสลายลงไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
เป็นการรัฐประหารสภา โดยพรรคการเมืองอันดับหนึ่ง
อืม อืม
วันนี้เป็นการรัฐประหารสภา
อืม
โดยน้ำมือของ
ส้ม
พรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุดในสภา
อืม
อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำมาตัว
ดิฉันขอเรียกร้องให้คุณอนุทิน ต่อต้านการรัฐประหารครั้งนี้ด้วยการ
อยู่ยาว ด้วยการ
รวมเสียงข้างมากในสภาแล้วจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากให้จงได้ค่ะ